สวัสดีครับ 2610 ครับผม วันนี้จะมาแนะนำสำหรับพี่ๆที่มีปัญหานะครับ ฝากระโปรงเปิดค้างไว้ไม่ได้นะครับ คอยจะร่วงนะ ก็เป็นฝากระโปรงรุ่นที่มีโช๊คอัพกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนโช๊คอัพของกระโปรงนะครับผมก็จะเป็นพวกเบนซ์ BM พวกรถยุโรปอะเนาะแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะเปลี่ยนจากฝากระโปรงเดิมๆเป็นฝากระโปรงโช้คก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าชอบมันก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยละกันเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูวิธีการเปลี่ยนจากฝากระโปรงเดิมๆที่เราต้องเอาไม้ค้ำเนี่ยเป็นฝากระโปรงที่เป็นแบบโช้คหน้านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับฝากระโปรงหน้ารถผมนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ ถ้าผมปล่อยมือเนี่ยมันจะไม่อยู่เลย ก็คือโช้คมันเสียแล้วนะครับ โช้คมันจะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ โช้คเดิม สองฝั่งนะครับผม ก็ค่อนข้างจะลำบากครับ เราไปจอดที่ไหนมันก็จะงับหัวเราเนาะเนี่ยครับ บางครั้งมันก็จะอยู่ แต่ถ้าเราเอาหัวยื่นเข้าไปเลิกยังไง ถ้ามันร่วงลงมาอย่างนี้จะทำยังไง <laughs> ก็เดี๋ยววิธีการแรกนะครับเราก็ให้เราสั่งโช้ค มาก่อนเนาะเพื่อนๆก็สามารถพิมพ์ได้เลยว่าเราใช้รุ่นอะไรก็เป็นโช้ค ค้ำฝากระโปรงหน้านะครับผมนี่ผมก็สั่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่ นะครับ โช้คตรงรุ่นนะครับผมก็จะลักษณะเป็นอย่างนี้ นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเอาไปใส่ที่รถกันนะครับผมการใส่หรือว่าการถอดเปลี่ยนโช้คก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงหัวโช้คเนี่ยนะครับ มันจะ มีเขี้ยวล็อกตรงนี้จะสังเกตได้ว่าถ้าเราใส่ไปเลยมันจะใส่ไม่ได้นะครับ เราต้องหาไขควงแบนนะครับผมมางัดตรงนี้นี่ งัดเข้าไปแบบนี้นะครับ งัดแล้วก็ยกตัวนี้ขึ้น ตรงนี้มันก็จะมีรูนะครับ แล้วก็ให้เรากด ลงไปในหัวบอลวาล์วปล็อกเข้าไปเลย วิธีการถอดก็เหมือนกันเราก็ต้องแหย่เข้าไปอย่างนี้ มันถึงจะดึงออกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมไปทำให้ดูที่รถนะครับผมการงัดนะครับ แนะนำให้งัด ให้ทุกคนงัด โช้คเรามันจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ละรถแต่ละคันบางคันก็เอาโช้คกลับหัวลงบางคันก็กลับหัวล่าง อย่างง่ายๆครับ อย่างอันเนี้ยผมจะเรียกว่าตูดมันตีนมันก็ได้ อันนั้นเรียกหัวมัน ตรงที่มีแกนอยู่นะครับ เรียกหัว อันนี้เรียกตูดแล้วกัน ให้เราเอาด้านที่เป็นตูดออกก่อนนะครับ ถึงเอาด้านที่เป็นหัวออกได้นะครับ ให้ทุกคนทำแบบนี้ สมมติของทุกคนตูดอยู่ด้านล่าง ก็ให้เอาด้านนี้ออกก่อน ด้านที่เป็นบ้องๆใหญ่ๆนะครับผม วิธีการเอาออกก็คือ งัดสปริงแล้วก็ดึงออกมาได้ตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ดึงตัวล่างเราจะเปลี่ยนทีละข้างนะครับผม ตอนใส่นะครับ ให้ เอาข้างล่างใส่ก่อน เอามือกดลงไปเลย นี่ นะครับผม แล้วก็ หมุนมานะครับ แล้วก็มือกด ของผม จะสังเกตได้ว่าของผมเนี่ย ผมจะไม่มีไม้ค้ำนะ ถ้าของเพื่อนมีไม้ค้ำก็เอาไม้มาค้ำด้วยนะครับของผมจะไม่มีไม้ค้ำเนาะ ก็จะดูวุ่นวายหน่อย ตอนกดก็กดลงไปธรรมดาได้เลยนะครับผม สังเกตได้ว่าตอนนี้ก็อยู่แล้วนะครับนี่ ฝากระโปรงหน้านะครับผม ก็ดันขึ้นไป ฝากระโปรงก็ นี่ล็อกอยู่คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมใครชอบก็ฝากไลค์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ